แต่ละช่องนี้ภายในนะครับ ผมก็จะมีช่องนะครับบรรจุได้ขนาด ยี่สิบสี่ซองนะครับผมสังเกตตรงนี้นะครับผมตัวนี้เป็นผงซักฟอกชนิดแบบผงนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ซองผงซักฟอกแบบผงเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับผมเวลาที่เครื่องหมุนเนี่ยไอ้เกลียวตัวนี้บางทีอาจจะหยอดแล้วอาจจะไม่หล่นนะครับเนื่องจากว่ามันเกิดความแน่นเกินนะครับ ตัวนี้ถ้าว่าใส่แค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าใส่แค่สิบสองซองเนี่ยเฟืองตัวนี้มันก็จะหมุนหมุนได้ง่ายนะครับ ผมก็จะหล่นลงมานะครับว่าประสบปัญหาหลักนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดน้ำยาดูอีกทีนึงนะครับ กดเบอร์สีแดงนะครับ กดไปปุ๊บ อ่าจะว่าน้ำยาก็หล่นลงมานะครับ ในช่องนี้แล้วก็หยิบเข้าไปได้เลยนะครับผมถามว่าลูกค้าล้วงเข้ามาได้ไหมนะฮะนี่ลูกค้าล้วงเข้ามาแบบนี้ได้ไหมนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ผมเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะชนชนกับฝาข้างในนะครับ ลูกค้าล้วงเข้ามาปุ๊บเข้ามาหยิบไม่ได้นะครับ ก็จะชน ติดกับขอบตัวนี้นะครับ ซึ่งทำไว้สำหรับป้องกันการล้วงล้วงเข้ามาหยิบตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ไอเทมเด็ดสำหรับร้านซักผ้าหยอดเหรียญอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดสำหรับร้านซักผ้าหยอดเหรียญที่ไม่มีไม่ได้นะครับเป็นก็และก็เป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการซักผ้าด้วยนะครับนั่นก็คือตู้ขายน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับคนที่มาดูแล้วหากว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ตู้รูปทรงก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเป็นตู้ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ไม่ถึงกับว่าเล็กไม่ถึงกับว่าใหญ่มากนะครับตู้เนี่ยเรียกว่าสามารถที่จะหยอดได้ทั้งเหรียญเหรียญบาทนะครับเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทแล้วก็เหรียญสิบบาท เรียกได้ว่า เหรียญทุกชนิดที่มีอยู่ในประเทศไทยก็สามารถที่จะ หยอดเหรียญตู้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะไปแกะดูภายในนะครับ ว่าจะมีลักษณะหน้าตายังไงนะครับ ใช้งานง่ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ผมก็เปิดตู้มานะครับ ภายในก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องสำหรับมองสินค้าได้นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับปุ่ม control แล้วก็ เซตค่าเวลาที่เราจะเติมน้ำยาต่างๆนะครับผมอันนี้สำหรับเติมน้ำยานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะสลับได้นะครับว่าช่องนี้เติมน้ำยาแบบไหน เติมน้ำยาแบบไหนเนี่ยหรือว่าจะเติมน้ำยาทั้งหมด สามารถที่จะ ตั้งค่าเซตค่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาของช่องนี้นะครับ แต่ละช่องนี้ภายในนะครับ ผมก็จะมีช่องนะครับบรรจุได้ขนาด ยี่สิบสี่ซองนะครับ ผมก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ แต่สังเกตตรงนี้นะครับ ผมตัวนี้เป็นผงซักฟอกชนิดแบบผงนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ซองผงซักฟอกแบบผงเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับผมเวลาที่เครื่องหมุนเนี่ยไอ้เกลียวตัวนี้บางทีอาจจะหยอดแล้วอาจจะไม่หล่นนะครับเนื่องจากว่ามันเกิดความแน่นเกินนะครับ ตัวนี้ถ้าว่าใส่แค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าใส่แค่สิบสองซองเนี่ยเฟืองตัวนี้มันก็จะหมุนหมุนได้ง่ายนะครับ ผมก็จะหล่นลงมานะครับว่าประสบปัญหาหลักนะครับไอช่องเนี้ยมันแน่นนะครับผมเนื่องจากว่าซองมันใหญ่นะครับแต่ส่วนเป็นน้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันก็มีความหลวมอยู่พอดีนะครับผมไม่ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับมีอิสระในการเกลียวมันหมุนลงมาแล้วก็หล่นลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ลูกค้าก็ รับในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำยาซักเนี่ยก็มีช่องที่ขนาดพอดีเหมือนกันนะครับผมน้ำยาซักน้ำยาซักผ้านะครับ ชนิดน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีขนาดช่องพอดีนะครับ ส่วนไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาทำให้ หล่นหล่นมาบางทีหยอดเหรียญแล้วมันมันหยอดเหรียญเสร็จปุ๊บกดแล้วมันไม่หล่นนะครับบางทีอาจจะค้างอยู่บริเวณนี้เนื่องจากความแน่นของตัวสปริงนะครับสปริงเนี่ยช่องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมช่องนี้ผมเลยใส่แค่สิบสอง สิบสองซองก่อนนะครับ เพื่อที่จะเฟืองมันจะหมุนแล้วก็หล่นลงมาได้ง่ายนะครับผมอย่างอื่นก็ใส่ไปจำเต็มจำนวนเลยนะครับ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ซองนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับผมนี่นะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมุมข้างบนเนี่ยจะเป็นแป้น control นะครับผมก็มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงหมายเลขอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือชั้นที่หนึ่งก็คือช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไอ้ปกติแล้วมันสามารถที่จะตั้งราคาได้นะครับว่าซองละกี่บาทนะครับหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาท สามารถตั้งราคาได้หมดนะครับอันนี้ผมตั้งเป็นซองละห้าบาทห้าบาทห้าบาทหมดเลยนะครับผมก็ เซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวการเซตวิธีเซตค่าเนี่ยก็เรียกว่าขอค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้ผมเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำยาเสร็จการใช้งานก็คือเราแค่กดไปสามครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบ reset นะครับ หลังจาก ตั้งเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ยี่สิบสี่ ชิ้นแล้วก็จำนวนห้าบาท น้ำยาก็จะเต็มช่องเรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟ แอล อี ดี ข้างในนะครับผม ส่วนไฟตรงนี้นะครับผมก็ทางโรงงานทางบริษัทไม่ได้ให้มานะครับ เนื่องจากว่ากลางคืนผมดูแล้วไฟมันมันมืดนะครับ ผมเลยเอ่อมาติดตั้งไฟนอกเป็น แอล อี ดี เข้ามาเป็นแถบแบบนี้นะครับผมก็มีเสียบปลั๊กจากมีมีเสียบปลั๊กจากด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ผมเจาะฝังไปในผนังเลยนะครับผมนี่กลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างสำหรับดูสินค้าภายในเพื่อลูกค้ามาดึกๆแล้วมันไม่มืดข้างในนะครับผมก็ เรียกได้ว่า สะดวกครบครันนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เครื่องไปสักพักนึงครับ ปรากฏว่าน้ำยามันหมดเนี่ยเราก็จะสังเกตจากไฟกระพริบตรงข้างหน้านี้นะครับผมก็จะมีสีสีแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะ ไฟกระพริบก็จะแสดงอาการกับไฟกระพริบเนี่ยเพื่อแสดงสถานะว่าอุปกรณ์ยังมีครบนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ ของหมดนะครับ ของหมดไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับ ไฟหยุดกระพริบนี่ก็เรียกว่าก็ต้องมาดูแล้วก็ค่อยเติมน้ำยา เข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ไปกดเซตการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่กด reset เนี่ย เติมน้ำยาอย่างเดียวลืมกด reset เนี่ยไฟก็จะไม่ติดนะครับ พอไฟไม่กระพริบเนี่ยเรียกว่าลูกค้าก็หยอดแล้วก็ไม่สามารถที่จะกดน้ำยาได้นะครับผมพอน้ำยาหมดปุ๊บไฟดับไฟดับปุ๊บเติมน้ำยาเสร็จกด reset แล้วก็ไฟก็จะกลับมากระพริบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็เข้าน้ำยากดมุมนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกดกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกดดูนะครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับมาแล้วก็มีเหรียญสิบมานะครับ แล้วก็หยอดไปเลยนะครับผมมาตอนนี้ก็เครื่องแสดงสถานะว่าสิบบาทแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดน้ำยาดูครับ หยอดเหรียญเสร็จปุ๊บไฟก็จะสว่างขึ้นมาพร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับ เพื่อรอที่จะกดนะครับผมผมจะกดน้ำยา สีฟ้านะครับ กดไปปุ๊บ เครื่องทำงานก็จะหล่นลงมาข้างล่างนะครับผมหากผมจะกดสีน้ำเงินปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานนะครับ แล้วก็หล่นลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับผม อ่าหล่นลงมาแล้วนะครับนี่น้ำยาลูกค้าก็สามารถที่จะเปิดเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ อ่าดูกันอีกครั้งนะครับผมหยอดไว้ปุ๊บ สิบบาทนะครับตอนนี้ก็เหรียญก็ขึ้นสิบบาทมุมนี้แล้วนะครับ อ่าขึ้นสิบบาทแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดน้ำยาอีกทีนึงฮะต่อไปเป็นน้ำยา ซักชนิดน้ำนะครับผม กดปุ๊บ อ่าหล่นลงมาเรียบร้อยนะครับนี่หล่นลงมาแล้วนะครับ พอพอก็ออกมาได้เลยนะครับนี่ ส่วนภายในนะครับ ภายในเนี่ย ภายในเนี่ยเรียกได้ว่าป้องกันการล้วงขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าถ้าว่าลูกค้าถามว่าลูกค้าล้วงเข้ามาได้ไหมนะฮะนี่ลูกค้าล้วงเข้ามาแบบนี้ได้ไหมนะครับก็ไม่ได้นะครับผมเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะชนชนกับฝาข้างในนะครับลูกค้าล้วงเข้ามาปุ๊บเข้ามาหยิบไม่ได้นะครับก็จะชน ติดกับขอบตัวนี้นะครับซึ่งทำไว้สำหรับป้องกันการล้วงล้วงเข้ามา หยิบตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดน้ำยาดูอีกทีนึงนะครับ กดเบอร์สีแดงนะครับ กดไปปุ๊บ อ่าจะว่าน้ำยาก็หล่นลงมานะครับในช่องนี้แล้วก็หยิบเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ออกมาได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าตู้ซักผ้าไอ้ตู้กดน้ำยาซักผ้านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่อง ตัวเลือกนะครับหรือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเป็นไอเทมเด็ดของร้านซักผ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกในการซักนะครับบางทีเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นคนทำงานออกมาจากบ้านอย่างเร่งรีบเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเรื่องการพกพวกผงซักฟอกมาต่างๆก็มาใช้บริการตู้ชุดนี้ได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับผมมีไอเทมเด็ดๆยังไงเนี่ยผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม นิวเทค Channel